หนูคลิปนี้สายยิง ad TikTok ยิง ad Facebook ต้องฟังเลยนะคะ เพราะว่า PDPA มีผลกับเรื่องของการเก็บพฤติกรรมลูกค้าของเราอย่างยิ่งยวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมนะคะ กฎของการเปิดการมองเห็นค่ะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้แล้วก็กดติดตามแม่ได้เลยค่ะ CEO Patty นะคะ หรือว่าพี่แพตตี้ค่ะ CEO ปากตลาดพูดเรื่องการตลาดนะคะ วันนี้พฤติกรรมการผู้บริโภคเนี่ยจะต้องมีการกดยืนยันให้เราเนี่ย tracking พฤติกรรมหรือ tracking ความสนใจของลูกค้าก่อน ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถที่จะเก็บพฤติกรรมลูกค้าได้อีกต่อไปแล้ว มันจะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะคะ เวลาที่เรายิง ad ถ้าใครยิง ad สาย conversion หรือว่าใช้ pixel เนี่ย เวลาเอา pixel code ไปฝังไว้ใน sale page เนาะหรือเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะคะ ตัว landing page สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะหว่านไปหาลูกค้าใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะเราจะสามารถ tracking หรือเก็บพฤติกรรมความสนใจว่าลูกค้าสนใจสินค้าประเภทนี้ แล้วเราจะสามารถที่จะรู้ได้แล้วก็เก็บพฤติกรรมลูกค้าได้ เพื่อจะทำการ remarketing หรือว่ายิงกลับไปที่ลูกค้ากลุ่มเดิมนั่นเอง แต่ตอนนี้ค่ะมันเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้ว PDPA กำลังทำงานแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่สามารถเก็บพฤติกรรมลูกค้าได้อีกต่อไปแล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเห็นเว็บไซต์เรามันจะมีตัวหนังสือเด้ง pop up ขึ้นมาว่า คุณยินยอมให้เก็บ พฤติกรรมของคุณหรือเปล่า ยินยอมให้ติดตามคุณหรือไม่ ถ้าลูกค้าไม่กดยินยอม Pixel ไม่ได้ผลนะคะ Conversion ของเราจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นเลย นี่ก็หมายความว่าไง การยิง ad ของเราจะแม่นยำน้อยลงมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นสายยิง ad จ๋าทุกคนต้องเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ให้ดีนะคะ และต้องทำความเข้าใจด้วยเพราะถามหาวิธีแก้ไขตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เรากำลังเร่งดำเนินการและทำการแก้ไขอยู่ มันยังไม่มีวิธีการไหนที่จะแก้ไขได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้รู้ไว้ก่อนว่าต้องเตรียมรับมือกับ หนึ่ง ค่า ad ที่อาจจะต้องแพงขึ้น สอง ความแม่นยำที่อาจจะต้องลดลง และ สาม คืองบประมาณการยิง ad ที่เราต้องเตรียมการเอาไว้ค่ะ จุดเสี่ยงในการทำธุรกิจตอนนี้นะคะ ก็คืองบประมาณในการทำการตลาดของเราเนี่ยมันไปไม่ถึงนั่นแหละค่ะ และเราก็ไม่มีความรู้ความเข้าใจในการตลาดในปัจจุบัน และสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นด้วย สิ่งที่สำคัญของผู้ประกอบการวันนี้นะคะ เจ้าของแบรนด์ควรจะหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เข้าใจในหลักการการตลาดให้มากกว่าการทำโปรโมชั่นขายของนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนเลยค่ะ ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ส่วนเรื่องราวดีๆ การตลาดและเรื่องราวที่มีผลต่อธุรกิจหรือการตลาด ทักพี่มานะคะ